พี่มด
น้องเมร์ก
ลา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 
สวัสดีครับ
พี่นี่นี่
อ่าสวัสดีครับก่อนเราไม่สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
ได้ไม่ได้นะ
เอาสวัสดีครับก่อน
เมื่อกี้ป๊าป๊าบอกพี่เมย์
สวัสดีครับเอาเมอเอาไม่สวัสดีก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลุกลุกลุก ลุกได้
อันนี้อันนี้เนื่องจากเมื่อวานอะไม่ได้ชาร์จชาร์จยังไม่ได้ชาร์จเนอะเราไม่ได้ใช่แต่ว่าเรามีแบบสำรองมาไม่ต้องกลัว อ่าหมดยังไงเดี๋ยวเปลี่ยนได้ วันนี้มาเล่นชิวๆนะนะพี่มึงนะ เออวันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ เอาน้องเมย์ลงไปนั่งทำไมลูก
คนติดดิน
ของก็ดิน วันนี้ต้องดีนะ นู่นนู่นดูเมิร์กทำลาย ตบมือ
พี่เหมือนมาหาเสียงละ
อะอะไรลูก ไอ้ดูเมืองได้ลาดูเมืองเจ๊ เมืองได้ลาย พี่เมิร์ก พี่เมิร์กล้างหน้ามาตื่นมาเนี่ย ตื่นมาก็พากันมาลานดินเลยนะ <laughs> โอ้สุดยอดมากเลยวันนี้ก็มาเล่นฟรีสไตล์นะไม่ได้มาวิ่งแข่งเลยนะเห็นไหม ครับก็รถคันเดิมนะ
เล่นแต่ใบไม้
เจอแม่ตีนะ เจอแม่ตีนะจะเล่นแต่ใบไม้อ่ะ ฮะ เอาพี่เมิร์กพี่เมิร์กเอารถไปวิ่งบนใบไม้ทำไม เอาดูดูดูเอารถไปกวาดใบไม้เฉยเลย ได้หรอก
อันนี้
อยากอยากบังคับไปขัดหน้าน้อง
ครับ
จะใบไม้เข้าปาก
จะเอาใบไม้เข้าปากแก้วเหรอครับ
ไหว
อ่ะ ได้ไง โอ้ย พี่เมิร์กเราไปสำรวจกันดีกว่าพี่เมิร์ก เราไปสำรวจข้างในกันดีกว่า ไปไหม โอ้เอาละครับนี้เราจะเดินสำรวจลานดินนะครับ เพราะว่าข้างๆลานดินเนี่ยเขามีเขาเรียกว่าอะไรนะ ศาลาประชาคมนะพี่มึงนะ เอาละ โอ้ย โอ้ยมีอะไรด้วยอ่ะ เฮ้ยอะไร อะไรอะไร โอ้ยเอาไหว้อะไรอ่ะ งงเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ยกมือไหว้ เฮ้ยพี่เมอร์กมันยกได้ป่ะโอ้ยโทษโทษโทษ โอ้ไม่ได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 ้
หยุดทำไม
เฮ้ย ไม่มีอะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ย มีอะไร เฮ้ยพี่เมอร์กนี่มันลานสองอ่ะนะโอ้ยถ้าเดินมาทางนี้ทะลุลานสองเลยอ่ะ มาหลังลานหนึ่งทะลุลานสองเลยเฮ้ยมีห้องน้ำด้วยเฮ้ย มีตู้กระจกด้วยเฮ้ยรองเท้าอะไรอะ เสื้อผ้าด้วยอ่ะ มีเสื้อผ้าได้ไง โอ้มีเป็นห้องน้ำเหรอเว้ย ข้างหลัง
มีงูไหมอ่ะ
ไม่มี
แม่
ไป
อ่ะแล้วเราจะข้ามไปยังไง
นี่ไงแม่นุ่นเดินนี้ เดี๋ยวข้างหน้าเลย ไปพี่มดนำไป
พี่มดตามแม่มา
ไปครับ
เพราะว่าหนูเป็นคน ระวังล้มนะ
ไปดีโอ้โหแม่อุ้มแม่อุ้มน้องเมฆด้วยไปแล้วครับนี่การผจญภัยนะครับออกผจญภัยครั้งใหม่นะครับ โอ้นี่เราไม่ดูร้านสองแล้วพี่เมร์ ฮะ ไหน โอ้ไปเชื่อไปแล้ว โอ้พี่เมร์กร้านสองเราเป็นเดือนหมีไปแล้วอะ โอ้โหแป๊บเดียวเองเนอะ โอ้ย โอ้โห เดี๋ยวเราเดินทะลุลานหนึ่งเลย มา
ใจได้
ค่อยๆเดินนี่ เฮ้ย อะไรอะ
ยอด
โอ้พื้นดินแตกระแหงนะพี่มุนนะ อะไรอะ อะ พื้นดิน
ยางรถยนต์เลยยางรถบรรทุกอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไปได้ไงอะ
คุณเหรอ
พี่มุนเป็นไปได้ไงอะ
ไม่ไม่มี
เมื่อก่อนเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นร้านสองมาเล่นกันแล้วมีร้านหนึ่งที่วิ่งกันประจำแต่ว่าฝุ่นมันเยอะ
แล้วเขาเล่นว่าวกันตรงไหนอะ
นี่ตรงนี้แหละ
นู่นไง
อ๋อนั้นขึ้นไม่รู้
น่าจะในลานนั้น
อืม
ป๊าป๊า ป๊าป๊าเดี๋ยวเราสำรวจกันนะเห็นมันมีเห็นมันมีอะไร
ฮะ อะไร
เนี่ย
อะไรลูกอะไรครับ
ป๊า ป๊า
มันกินอะไรวะน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่มันเคี้ยวใบไม้ไปแล้วหรือ ไอ้แม่ ป้าช่วยด้วย ป้าช่วยด้วย
เอาไม่รู้เอามาดิ เอามาเอามาแล้ว ไอ้
หมดยัง
เดี๋ยว มันกินไป
หมดยัง
มันกินใบไม้ไม่ได้ลูกเอ้ย
เราต้องระวังให้ดีเด็กเด็กวันนี้กำลัง
กินได้ยังไง
ไม่เก็บเลยนะ
เออกินใบไม้ก็ปากเลยน้องเมฆนี่เออ
หิว
นี่นี่อ่ะร้านหนึ่งเฮ้ยพี่เมิร์กร้านหนึ่งเขาเอาดินมาลงแล้วนี่เต็มเลยอ่ะ
ป๊าป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า ป๊า ป๊าป๊าป๊า บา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 
เอาแล้วครับเดี๋ยวเราจะหาทางวิธีนะครับปีนขึ้นไปข้างบนกัน นะครับ เฮ้ย โอ้ยเอาเด้เอาเด้ ขึ้นได้เวลา ขึ้นได้เวลา เอาดิ เอาขึ้นตามเหรอหนีดีกว่าหนีพี่เมืองแล้ว เอาครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน เอาพี่เมืองป๊าป๊ามาอยู่นี่แล้วนะ เอาดิ พี่เมิร์ก พี่เมอร์กมาก็มาอยู่ข้างบนแล้วนะพี่เมอร์กมาแล้วครับ มาขึ้นมานี่ดิ ปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมา โอ้โหเฮ้ย ปีนมาแล้วก็เดินแล้ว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 เดินมุมนี้มามาแหละเดินมาเดินมา เดินมาแล้วก็มาขึ้นตรงนี้ มาเดินมาสิ เดินมา เอาแล้วครับพี่เมอร์กหาทางขึ้นมาได้ไหมครับเรามาดูกัน ได้ไหม ได้ไหม มา นี่มีมานี่นี่มานี่ ขึ้นตรงนี้พี่เมอร์กนี่ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้นี่เดินลงมาเลย เดินลงมา อ่าเดินลงมา
ไม่จะจับ
ลงมา ประมาณจะเมอร์
หนูขอทำ
นี่พี่เมอร์กต้องขึ้นตรงนี้นี่พี่เมอร์กต้องขึ้นมาตรงนี้ก่อนแล้วก็จับตรงนี้เดินมาพี่เมอร์กเข้าใจไหม เออ อ่ะเดินมานี่ เดินมานั่นแหละเดินมานั่นแหละ โอเคเห็นไหม เดินขึ้นมาขึ้นมาเออ มือเปื้อนเลยไปสำรวจข้างบนกัน
ไม่ได้
เออเพื่อนดู นี่ลานดินนะลานดิน ลานดิน โอเค
ป๊าป๊า
ครับ
ตอนแรกที่ป๊าป๊า
เหรอ
ป๊าป๊าไม่ช่วย เพราะว่า
อ่าเดี๋ยวก่อนนะ อ่าเดี๋ยวป๊ารับพี่เมอร์ก่อนอ่ะ
ป๊าป๊าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรป๊าป๊า
อ๋อ เฮ้ยมาตรงนี้สิ ไปได้มาตรงนี้พี่เมอร์กอยากเก๋าเดี๋ยวตกแล้วพี่เมอร์กก็ต้องจับตรงนี้ลูกหันหน้าหันหน้าเข้า หันหน้าเข้าไปสิเออจับจับสิ เอา
ไม่เป็นไร
พี่เมอร์กไม่ได้เดี๋ยวมันตก หันหน้าเข้าไป พี่เมอร์กนี่ดื้อนะ
ไม่เอา
เดี๋ยวก็ตกสิ
หนูไม่มีพลัง
หนูไม่ไปทางอะไรหนูจะหน้าทิ่ม เราบอกว่าเดินทีเดียวเอาพี่เมิร์กมา ค่อยๆมาลูกค่อยๆมา
เว้ย
มา
โอ้ ขนมเลยอ่ะ
มา ไป อ่ะลงมา ก็ลงมาก็ลงมา ลงน้ำร่องหน่อยลูก ร่องเหยียบอ่ะ อันแหละเออเหยียบลงมา ลงมาอันแหละ โอเค ไม่ได้ก็ถอยหลังลงลูก เอา มาลงมา เอาเอา เอาเอา กางเกงกางเกงพังแน่
Ba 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 ba.
ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมวันนี้คลิปจบแล้วครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้โอ้สวัสดีครับ